เหลือบซ้ายแลขวาวรุตาก็เจอสิ่งนั้นอยู่ในครัวนี้เองค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับวรุตาอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ยังคงอยู่ในครัวนะคะ ช่วงนี้วรุตาคิดถึงบ้านมากเลยค่ะ อยากกลับบ้าน อยากกลับเมืองไทย แต่ในสถานการณ์แบบนี้ก็ ก็คงคิดว่าอยู่เยอรมันไปก่อนดีกว่าค่ะ ก่อนไม่อยากจะที่จะไปอะไรมากมาย ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ ให้ทุกคนอยู่นิ่งๆ วรุตาก็จะขออยู่นิ่งๆ แต่ความคิดถึงบ้านก็อดไม่ได้ที่จะ เนาะ บ้านก็คือบ้านไม่สุขใจเท่ากับเราได้อยู่บ้านของเราค่ะ วันนี้วรุตาก็เลยเหลือบซ้ายมองขวาหาอะไรที่เป็นไทยๆ หาอะไรที่จะทำให้วรุตาหายคิดถึงบ้าง สายตาก็ไปเหลือบเห็นสิ่งหนึ่งค่ะ สิ่งนี้ทำให้วรุตาหายคิดถึงบ้านไปได้บ้างค่ะ สิ่งนั้นโหโหย ถ้าอยู่เมืองไทยทุกคนก็จะต้องหืม มาทำได้สารพัดอย่างเลยค่ะ ทั้งยำ ทั้งกินสด ทั้งจิ้มน้ำจิ้ม ทั้งเอามาแกงส้มแกงเหลือง หรือว่ามาทานเล่น หรือจะรอกินอ่อนกินสุก หรือจะกินตอนแก่ๆก็ได้ สารพัดอย่างบางคนนะคะ มีเยอะมีเหลือ ก็เอามากวนมาไปตากแดดมาแปรสภาพเพื่อที่จะได้เก็บกินกันได้นานๆ แล้วก็สิ่งนี้นะคะ สามารถออกดอกออกผลกันได้ทั้งปีมีให้กินกันทั้งปีทีเดียวบอกได้เลยนะคะ สุดยอดมากๆ วันนี้เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แม้อย่ารอช้าเลย มาเฉลยกันดีกว่าค่ะ ว่าสิ่งนั้นนั่นคืออะไรที่ทำให้วรุตาหายคิดถึงบ้านไปได้ มะม่วงค่ะ มะม่วง นี่คือมะม่วงที่มีขายในประเทศเยอรมันนะคะ เป็นมะม่วงที่มีขายในห้างขายอาหารทั่วไปนะคะ แต่ราคาราคาในแต่ละช่วงก็ไม่เหมือนกัน ก็เหมือนกับบ้านเรานะคะ ช่วงไหนที่มีผลไม้ แบบนี้ออกเยอะมะม่วงออกเยอะราคาก็จะถูกลง แต่ช่วงไหนมันออกผลน้อยราคาก็จะขึ้นตามไปกับปริมาณ ก็เรียกว่าแปรผกผันซึ่งกันและกัน ราคาปกติมะม่วงนะคะ ถ้าราคาปกติจะอยู่ที่ประมาณยูโรกว่าๆ น่าจะอยู่ประมาณอยู่ประมาณราคาประมาณ สี่สิบห้าสิบ บาทต่อลูกต่อลูก ต่อลูกนะคะ ไม่ใช่ต่อกิโลต่อลูก แล้วก็ถ้าช่วงไหนแบบแพงมากๆหายากสุดๆ ก็จะตกอยู่ที่ลูกละประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ บาทกันเลยทีเดียวค่ะ นี่คือมะม่วงนะคะ ถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่ราคาแบบ มะม่วงออกกันเยอะ หรือว่าแบบเทกระจาดขายกันไปเลย ก็จะตกอยู่ที่ลูกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ บาท นี่ราคาต่ำสุดเลยนะคะ ถ้าเจอราคาขนาดนี้ซื้อกันกระหน่ำเลยค่ะ แต่ถ้าเจอลูกละ เจ็ดสิบแปดสิบ บาทก็ทิ้งช่วงกันหน่อยนะคะ แล้วก็วันนี้วรุตาก็มีมะม่วง แล้วก็มะม่วงนะคะ บางช่วงก็อย่างที่บอกมีแพงแล้วก็มีถูก แล้วก็มีเราก็สามารถหาซื้อ มะม่วงที่แปรสภาพได้ด้วยนะคะ ในประเทศเยอรมันก็มีมะม่วงตากแห้งด้วยนะคะ นั่นก็คือแบบนี้ค่ะ นี่ก็คือมะม่วงตากแห้งค่ะ เป็นมะม่วงที่ก็หั่นเป็นชิ้นๆแล้ว แล้วก็นำไปอบนะคะ น่าทานทีเดียว เขาเรียกว่า Mango Streifen นะคะ ก็คือมะม่วงที่เป็นชิ้นๆแล้วนะคะ แล้วก็บอกว่าเป็นมะม่วงที่ตากแห้ง getrocknet อันนี้นั่นก็คือตากแห้งค่ะ เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยค่ะ เราสามารถที่จะหากินได้ในต่างแดนทั้งมะม่วงดิบ แล้วก็มะม่วงที่ตากแล้วนะคะ สามารถหาทานได้ก็ช่วยให้แก้เหงาแก้คิดถึงบ้านไปได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่ามะม่วงในต่างแดนจะมีรสชาติแตกต่างกับมะม่วงในประเทศไทยเราอย่างไรบ้าง แหมถ้าวรุตาจะให้คิดนะคะ แค่รูปร่างนี้ก็ต่างกันแล้วค่ะ ดูนะคะว่ารูปร่างของเขาเป็นลักษณะแป้น แล้วก็ใหญ่ แต่มะม่วงบ้านเราส่วนใหญ่จะเป็นรูปลักษณะที่เรียว มีแต่ มะม่วงก็เรียกมะม่วงฟ้าลั่นลูกเขาจะแป้นๆแบบนี้นะคะ แต่ภาพรวมของมะม่วงบ้านเราแล้วจะเป็นรูปเรียวมากกว่า แต่ที่นี่ มีอยู่รูปทรงเดียวค่ะ คือแบบนี้ กลมอวบแบนแบบนี้ค่ะ มารูปทรงผ่านไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูรสชาติกันนะคะ วรุตาบอกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันด้วยกันเลยค่ะ ว่ามะม่วงในต่างแดนจะมีรสชาติเป็นแบบไหนนี่ค่ะ มะม่วงปอกแล้วนะคะ อือหือเป็นยังไงคะ แค่เห็นเดี๋ยวมาชิมรสชาติด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆ วรุตากำลังจะบอกว่า มะม่วงต่างแดนเป็นมะม่วงที่ วรุตาไม่รู้นะคะว่ามาจากประเทศไหน แต่น่าจะเป็นประเทศที่มี อากาศน่าจะร้อนพอสมควร เพราะมะม่วงเป็น ต้นไม้หรือผลไม้ที่ชอบอากาศร้อนพอสมควร แต่รสชาติตรงนี้นะคะบอกได้เลยนะคะว่า รสชาติแค่พอทานได้ แค่ แค่พอทานได้ รสชาติไม่ ก็เรียกว่าไม่ถึงครึ่งหนึ่งของมะม่วงบ้านเราทีเดียวเลยค่ะ อืม ก็เรียกว่าทานแก้ขัดไปได้ค่ะ รสชาติเขาจะจืด ไม่เข้มข้นเหมือนมะม่วงบ้านเรา ลดความหวาน เพราะว่าถ้าแสงแดดไม่พอหรือแสงแดดน้อยมะม่วงความหวานของมะม่วงก็จะลดน้อยถอยลงไปค่ะ เหมือนกับม่วงที่มันไม่สุกเต็มที่ ทานแค่ขัดค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าทานแค่ขัด อืม ก็โอเคค่ะ พอทานได้สำหรับ คนไทยที่อยู่ต่างแดนนะคะ แล้วก็ทำให้พอจะหายคิดถึงบ้าง มาถึงตาของ มะม่วงตากแห้งในถุงนี้กันค่ะว่ารสชาติจะแตกต่างกันแบบไหนสดกับแห้งอะไรจะดีกว่ากัน เดี๋ยวมาชิมกันเลยค่ะ ตัดก่อนตัดก่อนเนาะ เห็นมะม่วงแห้งไหมคะ แห้งจริงๆเลยค่ะ แห้งจริงๆเลย อือหือ นี่ค่ะ เป็นมะม่วงแห้ง วรุตาคิดว่าเขาน่าจะอบนะคะ นี่แหละค่ะ อือหือ อย่ารอช้ามาชิมกันเลยค่ะ อืม หวานมากๆเลยค่ะ หวานมากๆ หวานสุดๆ อืม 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 ตัวนี้นะคะ จะมีรสชาติลักษณะใกล้เคียงกับมะม่วงบ้านเราทีเดียวเลยค่ะ นี่คือมะม่วงแห้งนะคะ จะมีรสชาติใกล้เคียงกับบ้านเรา อร่อยทีเดียวเลยค่ะ อร่อยมาก อร่อยทีเดียวเลยค่ะ สำหรับตัวนี้ อืม อือหือ สำหรับมะม่วงสด แล้วก็มะม่วงตากแห้ง ณ ตอนนี้ที่วรุตาชิมนะคะ วรุตาจะให้คะแนนสำหรับมะม่วงตากแห้งว่ารสชาติเขากลมกล่อมเหมือนมะม่วงบ้านเราทีเดียวเลยค่ะ ส่วนมะม่วงสดวรุตาก็ให้คะแนนเพียงแค่ครึ่งเดียว แต่อย่าลืมนะคะ สดดีกว่าแห้งเสมอ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเลือกทานกันดูตามสถานการณ์นะคะ ถ้ามะม่วงสดเขาราคาถูกวรุตาก็แนะนำนะคะ หรือถ้าอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศมาทานแบบแห้งได้ก็ไม่ไม่แย่เหมือนกัน ถือเป็นอะไรอะไรที่เปลี่ยนบรรยากาศสุดยอดเหมือนกันค่ะ แล้วก็ทั้งสดทั้งแห้งต่างก็มีคุณค่าแล้วก็มีวิตามินเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ วันนี้วรุตาได้ทานมะม่วงทั้งสดแล้วก็ทั้งอบแห้งไปเรียบร้อยแล้ว ก็พอที่จะหายคิดถึงบ้านไปได้บ้าง อย่าลืมนะคะ สุขใจที่ไหนไม่สุขใจเท่าบ้านเราค่ะ วันนี้ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามให้กับวรุตาด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ มีอะไรดีๆมาให้ชมแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้วรุตาต้องขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ้านเราค่ะ วันนี้ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามให้กับวรุตาด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ มีอะไรดีๆมาให้ชมแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้วรุตาต้องขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย